สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Fiat 1100 ทะเบียน 1 ขอไข่รอเรือ 3162 กรุงเทพมหานครนะครับ รถคันนี้สียังสวยดีนะครับ น่ารักดีนะครับ รูปทรงดีเลยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 13 นะครับ ลายรังผึ้งแบบนี้นะครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ 2565 เอกสารชุดโอนครบพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะฮะ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ รถน่ารักดีครับ โดยรวมยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ครับ รถมี 4 เกียร์นะครับ ทดสอบขับมาร่วมๆ 500 กิโลปกติเลยนะครับ ความร้อนไม่มีปัญหา ช่วงล่างเบรกใช้ได้ตามสไตล์รถเก่านะครับ ทำความเร็วโดยประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ปกติดีนะฮะ เอาไว้ขับกินลมชมวิว เอาไปทานข้าว ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน จอดโชว์ตามร้านกาแฟก็น่ารักดีนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Fiat 1100 คันนี้ สวัสดีครับ